ก็ <laughs> มือแรงไปนิดนึงนะครับ โดนบูสโดนบูสขาดไป Deep นะครับกระปุกเบลเลอร์เลยอะดูดิ เท่าฝ่ามือผมเลยอะนะครับ Deep Insect Insight นะครับอ่ะเอาให้ดู อ่าก็สวัสดีทุกคนนะครับกลับเข้าสู่รายการเฮฮาปลาตี้อีกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ สำหรับ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับเอ่อมันเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับสาระความรู้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็ก็ลองไปชมกันได้ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องสุ่มนะครับอุปกรณ์หรือว่าผลิตภัณฑ์ของปลาสวยงามกันนะครับเพราะว่าเอ่อเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมเห็นทาง Pcn Marketing and Distribution เนี่ยนะครับหรือว่าเรารู้จักเขาในนามของเอ่อ อะไรอะตัวแทนจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ปลาสวยงามที่ ใหญ่มากๆเลยแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายของ เจ พี ดี นะครับซากุระนะครับ Boost All in One อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เยอะแยะมากมายนะครับซีเชมไอ้พวกน้ำยาปรับสภาพอะไรพวกนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับที่อยากจะซื้อนะครับหรือว่าลองใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง Pcn Marketing and Distribution ดูนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับก็เข้าไปที่ Facebook Page นะครับหรือว่าเว็บไซต์ของทาง Pcn Marketing ได้เลยนะครับคือจริงๆนะครับ อี พี นี้ทีแรกผมกล่าวว่าจะ สั่งกล่องสุ่มมาแล้วก็แจกในเป็นของขวัญปีใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็เลยปีใหม่มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาเป็นปีใหม่จีนแล้วกันนะครับก็คือเดี๋ยวให้เป็นของขวัญปีใหม่จีนนะครับก็คือเทศกาลตรุษจีนนั่นแหละนะครับในที่กำลังจะมาถึงเดือนกุมภานะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มแล้วก็แจกไปเลยนะครับส่วนกติกาเป็นยังไงเนี่ยน่าจะต้องเป็น อี พี หน้านะครับที่จะมาดูกัน ส่วน อี พี นี้เรามาดูกันก่อนว่า กล่องสุ่มเนี่ยแต่ละกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างคือจริงๆอะผมต้องบอกว่าผมมาสั่งไปกล่องเดียว นะครับแต่ส่งมาสองกล่อง <laughs> ผมก็เลยนะครับไปถามก็คือปรากฏว่าก็ให้มาทางทาง Pcn เนี่ยเขาให้มาแจกสมาชิกของชมรมคนรักปลาทองนะครับด้วยนะครับอีกหนึ่งกล่องอ้าตบมือ <laughs> นะครับก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้เฉพาะพิเศษสำหรับชมรมคนรักปลาทองเท่านั้นนะฮะก็ สมาชิกชมรมเราจะมีของแจกแจกอย่างนี้กันตลอดอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับช่วงที่ผ่านมาก็มีแจกสิงจีนสวยๆงามๆไปเยอะแยะนะครับหลายตัวมากเลยนะฮะตอนนี้ก็แจก เป็นผลิตภัณฑ์ปลาสวยงามบ้างแล้วกันซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับอ้อลืมบอกไปนะครับ กล่องสุ่มตัวนี้นะครับสั่งในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเป็นแคมเปญของทางทาง Pcn Marketing นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไอ้ตรงแคมเปญตรงกล่องสุ่มนั้นนะเดี๋ยวขึ้นไว้ที่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะก็เห็นไหมฮะมันจะมีเขาจะมีผลิตภัณฑ์ของปลาสวยงามจริงๆอ่ะพวกเราน่าจะเคยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง Pcn มาบ้างแล้วแหละแต่เราอาจจะไม่รู้ว่ามาจาก Pcn นะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับหลายเจ้ามากเลยนะครับ อย่างซากุระหรือ เจ พี ดี ที่ทุกคนใช้อยู่เนี่ยนะครับก็มาจากทาง Pcn Marketing and Distribution นะครับอ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกล่องสุ่มกันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเรามีสองกล่องนะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมยังไงดีผมผมเปิดทีละกล่องเนาะผมเอากล่องนี้ไว้ก่อนอ่านะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนี้กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับไปอ่านะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะ คัตเตอร์นะครับ เอาเลยนะ ปึ๊บ ดูซิว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย นะครับ เราจะได้อะไรบ้างซึ่งแน่นอนนะครับว่า กล่องสุ่มเนี่ยนะฮะมันก็คือกล่องสุ่มเนาะ ก็เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับอ่าก็นี่นะครับเปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล่องแรกนะฮะ ก็ <laughs> มือแรงไปนิดนึงนะครับ โดนบูสโดนบูสขาดไปนะครับว่ากล้องเห็นว่า โดนบูสขาดไปนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมใช้เองแล้วกันนะ <laughs> โอเค นะครับ Boost on one นะอ่ะเปิดทีละตัวนะครับอันนี้ Boost on one นะ Boost on one โอ้อันใหญ่เลยนะเนี่ยนะครับก็ ขนาดสองร้อยกรัมนะครับเป็นอ่าเป็นเป็นเม็ดลอยนะเป็นเม็ดลอย เป็นเม็ดลอยนะครับขนาดสองร้อยกรัมนะอันนี้อันแรกนะครับอ่าเราเราทีละอันนะหวังว่าจะโดนคัตเตอร์ผมไปอันเดียวนะครับ <laughs> อ่าอันต่อมานะครับนี่อาหารปลา เจ พี ดี นะครับ เจ พี ดี นะ เห่าซะแล้วว่าเดล ขออัดก่อน <laughs> เป็น เจ พี ดี ซองเหลืองนะครับอันนี้เป็น คอลลาเจน for head growth นะครับก็คือน่าจะเป็นการเพิ่มวุ้นนะครับเพิ่มวุ้นเพิ่มวุ้นนี่คอลลาเจนคอลลาเจน เติมคอลลาเจนเข้าไปนะครับ หัวจะได้โตๆนะครับ <laughs> High protein High fat นะครับอืมอ้วนๆกันไปเลยนะครับ นี่เพิ่มน้ำหนักแล้วก็ เอ่อเพื่อสีที่ดีด้วยนะครับตัวนี้ อ่ะโอเค นะครับต่อมา นี่ซากุระแออันนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับอาหารปลาซากุระนะครับก็โฆษณาทางทีวีเยอะแยะมากมาย นะครับอันนี้ก็เป็นขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับ โปรตีน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามจุดห้า ออนซ์นะครับ อ่านะครับสามซองผ่านไปนะครับ เรามาดูอันต่อไปเลยนะฮะ นี่ เจ พี ดี ซองสีชมพูนะครับ for Ryukin Oranda นะครับ for Ryukin Oranda นี่นี่สีชมพูนะครับ โอ้โห ผมว่าแค่นี้ก็ จะคุ้มแล้วไหมอะนะครับ อันนี้ขนาด สองร้อยยี่สิบ กรัมครับ อืมสำหรับ Ryukin Oranda นะครับ อืม เยี่ยมเลย High Protein High Fat นะครับ เพิ่มสีด้วย อ่าฮะ โอเค นะฮะ นี่ นะครับ อ่ะ ต่อมา นะครับ อะไรอีก เอาที่เป็นซองก่อนเนาะ นี่ อันนี้อะไร อ่า อันนี้ก็เป็นอาหารปลาอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ Growth and Color Formula นะครับ Premium Fish Food นี่ อันนี้นะครับ ก็ High Grade Protein สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เป็นเม็ดลอยนะครับ เป็นเม็ดลอยนะ ขนาด หกสิบ กรัมนะครับ อันนี้จะเป็นซองเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นซองเล็ก โอเค นะครับ อ่ะ ต่อมากี่ซองแล้วหนึ่ง อ่ะ เจ พี ดี เอาไว้ด้วยกัน อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าซองแล้ว โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ มีอีกเยอะเลย อันนี้อะไร นะครับ เจ บี แอล นะครับ ก็คืออาหารปลาสวยงามนี่แหละนะครับ เจ บี แอล นะครับ ผลิตจากเยอรมันเลยนะครับ ผลิตจากเยอรมันนะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ขนาด หกสิบ กรัมเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ อืม โอเค เจ บี แอล นะครับ อ่ะ ตัวต่อมานะครับ อะไรอีก อ่า Super Red Sakura นี่ เออ ตัวนี้ก็เจ๋งนะ Super Red Sakura นะครับ ก็ Color Boosting นะครับ อ่า สูตรสูตรเอ่อเร่งสีนะครับ แล้วก็ ขนาด หนึ่งร้อย กรัมนะครับ Special โอ้ถุยไม่ใช่ <laughs> อ่า โอเค เป็นเม็ดลอยนะครับ อันนี้เป็นเม็ดลอยนะ อันนี้เป็นเม็ดลอย Super Red นะครับ Super Red เพิ่มสีเร่งสีนะครับตัวนี้ อ่า โอเค ต่อไปนะฮะ มีอะไรอีก เราจะเอาใหญ่หรือเล็กก่อน เอาใหญ่ๆก่อนก็ได้ นี่ ว้าว อันนี้ Deep นะครับ กระปุกเบลเลอร์เลยอะดูดิ เท่าฝ่ามือผมเลยอะนะครับ Deep Insect Insight นะครับ อ่ะเอาให้ดู นี่ อันนี้กระปุกใหญ่เลย นะครับผม อันนี้ขนาด สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ กระปุกใหญ่เลย Insect Insight นี่ก็คือมีจิ้งหรีดนะครับ อยู่ในนี้นะ เป็นส่วนผสม นะครับ แล้วก็ สำหรับปลาขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ เป็นสูตร High Growth นะครับ แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ ก็นี่แหละนะครับ ก็ทุกคนน่าจะเคยใช้อยู่แล้วเนาะ Deep ก็มีชื่อเสียงของเขาอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ นี่ นะครับ กล้องเห็นไหม อ่ะ นี่นะครับ นี่ โอเค นะครับ กระปุกใหญ่อีกหนึ่งกระปุกนะครับ Deep เหมือนกัน Insect Insight เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเม็ดจมนะครับ เม็ดจมนะ ไอตัวนี้เนี่ย โอ้ก็ให้มาครบเลยเนาะ ไอตัวนี้คือเม็ดลอย อ่า นี่คือเม็ดลอยนะ floating นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเดล ส่วนตัวนี้เป็นเม็ดจมนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเม็ดจมนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ๋อ ก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าจมกับลอยนะครับ เป็นสูตร เป็น Insect Insight เหมือนกันนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็น ห้าร้อย กรัมครับ โทษที ตัวนี้เป็น ห้าร้อย กรัมนะ ตัวนี้เป็น สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เอ๊ะ แต่ทำไมกระปุกเท่ากัน <laughs> ช่างมันเถอะ แต่ว่าอันนี้เขาเขียนไว้นะครับ อันนี้ net weight เขาเนี่ย สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ สามร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนตัวนี้เนี่ย ห้าร้อย กรัม อ่า ตัวนี้ ห้าร้อย กรัมนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค แจกแจกหมดเลย โห อยากเก็บไว้ใช้เองบ้างจัง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่ <laughs> เป็นไรเราแจกให้หมดนะครับ
มันยอดมาก
อันนี้เป็น เจ บี แอล น่าจะเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้เป็นแบบว่า ใส่เป็นคลิกๆนะครับ นี่เขาจะมี อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ตัวนี้นะครับ อืม เขาจะมีเป็นแบบไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ให้เปิดแบบคลิกๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ออกข้างนี้มั้ง เออ <laughs> ไม่เคยใช้เหมือนกันนะฮะ อ่า แต่เขามีวิธีใช้ให้ เขามีวิธีใช้ให้ ก็ใครได้ไปก็นะครับ ทำตามวิธีที่เขาบอกได้นะครับ สูตรอะไรอ่ะ Clear Water Formula นะครับ ก็เป็นอาหารปลาอีกตัวหนึ่งนะครับ น่าจะเยอรมันเนาะ ที่เราอ่านของอันเมื่อกี้ เจ บี แอล อ่ะ โอเคครับ ตัวนี้นะครับ ผ่านไป โห มันเกินคุ้มมาแล้วนะ นี่คือรวมทั้งหมดมันเกิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้เป็น เจ บี แอล เหมือนกัน สไปโรซิท่า อ่ะ ไม่ใช่ <laughs> สไปรูริน่า นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอาหารปลาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ของ เจ บี แอล นะครับ อ่า ทีแรกนึกว่าที่วัดค่าน้ำ <laughs> สีมันคล้ายๆ อ่า นี่ นี่ สไปรูริน่า นะครับ ตัวนี้ของ เจ บี แอล เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เจ บี แอล นะครับ จะมีสามตัวนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ หมดยัง อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งนี่ตัวสุดท้ายนะครับ อ่าตัวนี้เป็นของ ซี เชม นะครับ ซี เชม Prime นะครับ ตัวนี้นะเป็นเป็นขวดเล็กนะฮะ ก็ได้มาด้วยนะครับ ก็เป็นลดแอมโมเนียไนไตรไนเตรตนะครับ แล้วก็ลดคลอรีนด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะนี่แบรนด์นี้คือไปซื้อเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ไปเนี่ยโชคดีมากๆเลย ถึงแม้จะเป็นกระปุกเล็กก็ตามนะครับอ่ะทีนี้เรามาสรุปกล่องแรกกันหน่อยนะฮะกล่องแรกเราได้อะไรมาบ้างนะครับ เราได้ เอาทีละแบรนด์แล้วกันนะครับ เราได้ เจ พี ดี มาสองสูตรนะครับ สีเหลืองกับสี ชมพูนะครับผมนี่จืบ อ่ะนี่นะครับ วางไว้นี้ก่อน แล้วก็ซากุระซากุระเราก็ได้มาสองอันนะครับผมเป็น Super Red กับตัวซากุระ อะไรอ่ะน่าจะเป็น original ของเขาเนาะ เนี่ยนะครับอ่านี่ซากุระได้มาสองแบบนี้ นะฮะอันนี้คือที่จะแจกนะครับที่จะแจกไปทั้งหมดเลยนะฮะอ่าวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับต่อมาบูสขอโทษบูสเนี่ย <laughs> แรงเยอะไปหน่อยนะครับก็กรีดขาดไปเรียบร้อยนะครับ What? What the fuck? ก็คงจะส่งไปไม่ได้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมใช้เองแล้วกันนะเดี๋ยวนี้ผมเก็บไว้ใช้เองนะครับขอโทษด้วย <laughs> อ่าอันนี้อันนี้ไมโครไมโครอ่าตัวนี้น่าจะเป็นอ่าแบบเม็ดเล็กๆนะครับเม็ดเล็กๆน่าจะสำหรับพวกปลาตัวเล็กๆหรือว่าแบบลูกปลาอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ก็จะมีอะไรดีฟนี่ดีฟดีฟ ดีฟมีสองกระปุกนะครับนี่กระปุกใหญ่กับกระปุกกลางนะครับ กระปุกใหญ่กับกระปุกกลางเม็ดจมกับเม็ดลอยนะครับสุดยอดเลยอันนี้น่าเก็บไว้ใช้มากเลยอะ <laughs> ทุกคนดูไว้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเอามาโชว์แล้วไม่ได้แจกก็คือแอตตี้เก็บไว้ใช้เอง <laughs> ไม่ใช่ไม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 ่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะแต่ถ้าจะใช้เราไปซื้อเองได้เนาะอ่าโอเคนะครับอ่าอันนี้ก็ซื้อแจกสมาชิกไปนะครับผมเป็นของขวัญตรุษจีนนะครับมีอะไรอีกมีของ เอ่อ เจ บี แอล นะครับใช่ไหมอ่าใช่ เจ บี แอล เนี่ย ผลิตภัณฑ์จากเยอรมันนะครับก็มีขวดใหญ่ขวดกลางขวดเล็กประมาณนี้ นะครับแจกไปด้วยนะครับผมอ่าโอเค ฮึบ แล้วก็มีน้ำยาลดเอ่อคลอรีนแล้วก็แอมโมเนียไนไตรไนเตรตนะครับตัวนี้ตัวเล็กนะครับเป็นสีเข็มนะครับ โอเคนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องแรกก็ดูรวมๆแล้วเนี่ยคุ้มแบบเกินคุ้มนะผมว่านะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยังไงมันก็เกินอ่ะ
มันยอดมาก
หนึ่งพัน บาทอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะก็เอ่อผมไม่แน่ใจว่าแคมเปญนี้ยังมีอยู่ไหมนะครับถ้าเกิดมีอยู่ก็ซื้อกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีแล้วนะครับก็นี่เดี๋ยวรอแจกจากทางชมรมคนรักปลาทองหรือว่าเนี่ยทางช่องเฮฮาปลาตี้เนี่ยนะครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนอ่านะครับอันต่อมานะฮะเรามาเริ่มเปิดกล่องที่สองกันเลยนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมอาจจะต้องเบามือนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่อยากโง่ซ้ำสอง <laughs> เราต้องเบาๆนิดนึงนะครับเราก็ลืมไปว่ามันเป็นแบบ เอออาจจะเป็นพวกอาหารปลาได้นะครับ เป็นพยานนะครับว่าผมเบาแล้วนะ <laughs> ผมเบาแล้วนะ อืม เขาเรียกเบาไหมเนี่ยเบาสิ อืมอืม นะครับ อืม อืมนี่ว้าวเป็นไงฮะ สุดยอด นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันทีละอันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวแยกอันแรกไว้ก่อน เดี๋ยวจะปนกัน อ่ะอันนี้นะครับก็มีอะไรบ้างเราเอาจากของชิ้นใหญ่ๆก่อนนะฮะ นี่น่าจะใหญ่สุดแล้วนะ อ่าอันนี้น่าจะเหมือนเมื่อกี้นะครับก็คือเป็นตัว Deep Insect Insight นะครับผมเป็น ขนาดสามร้อยห้าสิบกรัมเป็นเม็ดลอยนะครับนี่ อ่า โอเคนะครับแจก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 ให้หมด นะครับอ่ะนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราเอาทีละยี่ห้อเนาะอันนี้เป็น Deep ใช่ไหมครับดูดิมี Deep อีกไหม ไม่มีแล้วเนาะมี Deep อันเดียวสำหรับกล่องนี้นะครับ อ่ะอันนี้ <laughs> อันนี้เราไม่พลาดแล้วนะครับอันนี้ ตัว Boost All in One นะครับนี่อันนี้ไม่โดนเฉือนด้วยคัตเตอร์ไปนะครับอันนี้เดี๋ยวแจกนะครับผมขนาดขนาดสองร้อยกรัมนะครับเม็ดลอยนะครับเม็ดลอยขนาดสองร้อยกรัมนะครับ นี่นะฮะแจกให้สมาชิกชมรมคนรักปลาทองไปเลยนะครับ แล้วก็สมาชิกช่องเฮฮาปาร์ตี้ด้วยนะครับ อ่าโอเค แล้วก็ต่อมาเมื่อกี้อะไรนะ Boost All in One ใช่ไหมครับเรามาดู อ๋อ เจ พี ดี นี่นะครับมาแพ็คคู่อีกแล้วนะครับสำหรับรันชูแล้วก็ ก็คือสำหรับสิงห์นะครับแล้วก็สำหรับริวกินแล้วก็ฮอลันดานะครับอ่านี่ตัวนี้จะเป็นของริวกินฮอลันดานะครับตัวนี้จะเป็นสิงห์นะครับ เพิ่มวงเพิ่มวุ้นกันไปนะสำหรับสิงห์นะ อ่านี่นะครับ โอเค แปลว่า เจ พี ดี เรามีสี่แล้วอ่า แล้วก็ ต่อมานะครับเอาเป็นอะไรดีอ่ะ น้ำยาปรับสภาพก่อนก็ได้เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ เป็น C-Chem Prime นะครับ Remove Chlorine นะครับอ่า Detox ตัวแอมโมเนียไนไตรไนเตรตนะครับนี่ โอเคนะครับ เอาอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้อาหารปลาซากุระนะครับ อืมจะเห่าอะไรนักหนา <laughs> ทนฟังเสียงหมากันไปด้วยนะครับก็ไม่รู้จะห้ามมันยังไงอ่ะนี่นะครับอาหารปลาซากุระนะครับ อืม แจกนะครับ อ่านะครับแล้วก็อีกสองตัวที่เหลือนะครับก็เป็นอ่าของซากุระเหมือนกันนะครับ Glow and Jelly Enhancer นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของ อ่า ความโตแล้วก็เรื่องของตัววุ้นนะครับนี่ ห้าสิบกรัมนะครับอืม ประมาณนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงสำหรับกล่องที่สองนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ขอเก็บกล่องก่อนปึ๊บอ่ะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่านี่กล่องที่สองเรามีนี้ นะครับอันนี้น่าจะเป็นใหญ่สุดนะครับมี Boost All in One นะครับนี่ Boost All in One นะครับ แล้วก็มี อ่ะซากุระนะครับสามกระปุกเมื่อกี้เนาะ โอเคแล้วก็มีอะไรอีก เจ บี แอล ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มี เอ่ออะไรอ่ะ เจ พี ดี ที่มาแพ็คคู่อย่างนี้นะครับ สำหรับเอ่อออรันดาริวกินแล้วก็สำหรับสิงห์นะครับ โอเค แล้วก็มีซากุระตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็มีตัวพรามไอตัวซีเชมพรามตัวนี้นะครับอืม โอเคนะครับก็ อ่านะครับก็คิดว่าน่าจะพอๆกับกล่องแรกนะครับก็ แจกสมาชิกทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวนะเรา เอามากองรวมกันไว้ตรงนี้นะครับก็เนี่ยนะฮะ มากองรวมกันไว้ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวผมใช้เองแล้วกันนะฮะ <laughs> แยกไปนะฮะเพราะว่ามันเปิดแล้วอาจจะส่งลำบากนิดนึงนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้เนี่ยนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวจัดสวยๆแล้วก็ถ่ายรูปไว้เลยนะฮะ อ่านะครับก็คือประมาณนี้ของที่เราเอ่อได้มาทั้งหมดนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าทาง Pcn Marketing and Distribution นะครับก็ให้มาอีกเซตหนึ่งนะครับก็ เอ่อเอาเป็นว่ารวมกันมูลค่านะครับทั้งสองกล่องนี้นะครับก็เป็นประมาณ สองพัน บาทนะครับก็เดี๋ยวเราแจกทั้งหมดเลยนะครับแต่ผมคิดว่ายังไงตรงนี้มูลค่ารวมทั้งหมดอ่ะมันเพราะความที่ว่ามันเป็นกล่องสุ่มเนาะมันก็เลย สองพัน เนาะแต่จริงๆมูลค่าจริงของสินค้านะครับผมว่าหลายพันอยู่นะตรงนี้นะครับคือเยอะมากๆเลยน่าจะมี สองถึงสามพัน ได้นะครับตรงเนี้ยก็เอาเป็นว่านะครับพวกนี้นะครับเดี๋ยวแจกหมดเลยเนาะแจกหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆลงไว้ให้นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็ ก็คือของรางวัลทั้งหมดนะฮะที่ที่เราเปิดกล่องสุ่มมานะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทาง Pcn Marketing and Distribution มากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณแชมป์ด้วยนะครับที่ประสานงานมานะครับเอ่อก็ สมาชิกเราจะได้มีของรางวัลเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งนะครับไว้ จะได้มีความสุขกันในเทศกาลตรุษจีนนะครับแล้วก็ส่วนของกติกานะครับกติกาก็เดี๋ยวจะบอกใน อี พี หน้านะครับ อี พี ที่น่าจะเป็นน่าจะเป็นแปด Special นะครับก็คือ อี พี ต่อจากนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะเป็นลงไว้สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับว่ามีกติกายังไงบ้างคนที่จะได้ของรางวัลพวกนี้นะครับจะมีใครบ้างนะครับแต่ก็ต้องขอบอกว่าอาจจะแจกได้ไม่ได้แบบว่า <laughs> ไม่ได้แบบว่าคนละคนละหนึ่งกระปุกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันจะเยอะมากมันจะต้องจัดส่งเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะแบ่ง สักเท่าไหร่ดีอ่ะสักห้า ห้ารางวัลเนาะในในพวกเนี้ย เดี๋ยวขอไปคิดก่อนแล้วกันนะครับว่าอย่างไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปคิดก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นกี่รางวัลดีแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งทาง YouTube Channel ของเฮฮาปาร์ตี้เนี่ยแหละครับทางใน อี พี หน้านะครับก็รอติดตามแล้วกันว่ากติกาจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับหรือกด Subscribe เนี่ยทางช่องของเฮฮาปาร์ตี้นะครับก็กดกันไว้นะครับก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาเป็นระยะระยะนะครับรวมถึงก็จะมีเนื้อหาสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับปลาทองด้วยนะครับก็เท่าที่ประสบการณ์ผมจะแชร์ให้ได้นะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับยังไงรอติดตามชมที่ อี พี หน้าได้เลยนะครับใครที่อยากได้ของรางวัลพวกนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ